ครับ ฮัลโหล
ครับ
คุณได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
ผมก็ได้ยินคุณเหมือนกัน แปลว่าเช็คเสียงเรียบร้อยแล้ว นะถามว่าที่โทรมานี้ถามว่าจะให้ลุงช่วยเหลือเรื่องอะไรครับเข้าเป้าเข้าเรื่องเลย อ้าว แล้วผมก็แย่สิอย่างเงี้ย
เป็น ตาเป็นต้อกระจกข้างขวาครับ
คำว่าต้อกระจกมันอธิบายคำว่าต้อกระจกซิมันเป็นยังไงบ้านของลุงก็กระจกเยอะนะ มันเหมือนกับกระจกบ้านลุงหรือเปล่าวะเนี่ย
มันมองไม่ชัดครับมันมัวมัวครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่าต้อกระจก ภาษาคำว่าต้อกระจกมาจากไหนเนาะ ใครเป็นคนเริ่มต้นพาพูดต้อกระจก นะ ใครเป็นคน
หมอเขาบอกครับ
หมอเขาบอกเขาทำให้หายได้ไหมถ้างั้นนะ เขาทำให้เราหายได้ไหมครับ
หมอจะให้ผ่าผมไม่ผ่า
ก็แปลว่าหมอเขาทำให้หายกระจกหมอเขาทำให้ กระจกในตาเราหายได้ไหมครับ เอาไง ไม่สื่อสาร
ผมไม่ชอบเข้าโรงพยาบาลไม่ชอบผ่าครับ
ตอบคนละเรื่องนะมั้งเนี่ย นะฟังใหม่นะ หมอเขาบอกว่าเราเป็นต้อกระจก นะหมอเขาทำให้กระจกในตาเราหายไป ได้ไหม เคยกินทาฉีดยามาไหมครับ
เขาบอกรักษาได้แต่ผมไม่
ตกลงได้กินยาทายาฉีดยาไหมครับ
ยังครับยังครับ
ยังนะโอเคเข้าใจตอบให้มันชัดๆ
หม อเขานัดผมวันที่21ครับ
เขานัดไปทำอะไรครับ โอ้โหลุงแย่เลยงานนี้ ดีเลย์
เขานัดผมไปผ่า
ดีเลย์นานเลยทั้งนั้น
แต่ผมไม่ไป
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจหมดแล้วครับเข้าใจหมดแล้วนะ โอ้ดีเลย์นานมาจัง ถามว่าปวดหัวมึนหัวไหมครับ ปวดหัวมึนหัวไหมครับ
ไม่ปวดครับ
แน่ใจนะ
ครับ
แน่ใจนะผมย้ำคำว่าแน่ใจนะ
ครับผม
ฟังให้ดี เวลาผมช่วยแล้วฟังให้ดีนะคุณต้องสังเกตเองนะ เวลาผมช่วยแล้วคุณจะเบาหัว หัวคุณมันจะเบาไปเลยล่ะ มีหนักหัวไหมเดี๋ยวนี้คุณหนักหัวไหม โอ้โหลุง
ไม่ครับ
โอเค โหดีเลยนานเหลือเกินเนาะเอาล่ะฟังให้ดีนะ เวลาผมช่วยคุณแล้วคุณจะเบาหัวหัวคุณจะเบาจำเป็นหลักได้เลยเดี๋ยวนี้ด้วย แล้วก็ตาคุณเชื่อว่ามันจะสว่างขึ้นมาล่ะ โอเคนะ เข้าใจไหมฟังทันไหมเนี่ย
ครับผม
ไม่โอ้โหโตตอบช้า เอา
อ่านครับ
มีเสียบหูฟังใส่สมอนท็อปฟังหูได้ไหมครับมียังครับ
ครับตอนนี้ฟังไฟสมอทอล์กอยู่ครับ
ดีดีดีเอาดื่มน้ำทั้งนั้นนะดื่มน้ำไปแปลว่าเตรียมพร้อมแล้ว ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มเข้าไป 2-3 อึกเลยนะ แล้วสากกระเบือเตรียมกดท้อง ฟังให้ดีนะ หัวคุณจะเบา ตาจะสว่างขึ้นมา เองจะมากจะน้อยเรื่องหนึ่ง และจะหายใจโล่งด้วย พร้อมยังครับไปสูดหายใจเข้าไป
พร้อมครับ
ดื่มเลยนะเข้าไปปึ๊บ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 เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปตา
พร้อมแล้วครับ
มหยุดกลั้นนานๆทำไปเลย
พร้อมครับ
กลั้นหายใจไว้หยุดหายใจกลั้นหายใจไว้ฟังเสียงให้ดีอึดไว้นะ ก้มให้ตัวงอเหมือนกุ้งแล้วก็สากกระเบือกดท้องตุ้ยท้องกดเข้าไปกดเข้าไปแล้วนิ่งเอาไว้ พอนิ่งไปก็ยืดตัวยืดตัวก็แอนหลังเงยหน้าขึ้นหลังคาบ้านสายหน้าซ้ายขวา3 วินาทีก็พอแล้วก็โยกเอวโยกไหล่ โยกเอวโยกไหล่ มันจะเบาตัว ทำไปด้วยทนไม่ไหวก็หายใจมาเป็นแรงๆไปเลย มือสองข้างขยี้ตา หัวคิ้วหน้าผากขมับ หลังใบหูเหนือใบหู ไอ้ทัดดอกไม้น่ะแถวทัดดอกไม้น่ะไอ้ขาแว่นขาแว่นน่ะนะ ขาแว่นมาเกาะพอดีนั่นนั่นนั่น แล้วก็ท้ายทอย <coughs> หลังใบหูท้ายทอย กดเข้าไปเถอะนวดเข้าไปเถอะครับฟังเสียงผมนี่ดีตรงนี้จุดสำคัญมาอยู่ที่หัวแล้วนะ มันจะเบาหัวเบาหัวเบาตัวแล้วหายใจโล่ง ถ้ายังไม่โล่งก็สูดหายใจเข้าไปใหม่ แล้วหยุดกลั้นนานๆเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ผมก็อุตส่าห์ลากเสียงให้เนี่ย เป็นไง เอาล่ะลืมตามาได้เลย เบาหัวจริงไหม
ครับเบาครับ เบาครับ
ตาสว่างขึ้นมาจริงไหม ถ้าเบาหัวตาต้องสว่างเพิ่มขึ้นรับรองเลยอันนี้ 100% นะ ให้เปอร์เซ็นต์เลย
ตายังเป็นนิดหน่อย
ไม่รู้ถ้าเบาหัวและตาต้องสว่างขึ้นมาไม่มากก็น้อย นะบอกให้ก็ได้ มันของคู่กัน แต่เบาหัวแน่นะ
มันยังฟางอยู่ครับ
อ่าฮะ ล
ครับ
องจับลูกกระเดือกรู้สึกพูดจาติดอ่างใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่าครับพูดจาติดอ่างใช่ไหมครับ
ไม่ครับปกติครับ
ปกติไม่โต้ตอบช้าจังนะ เวลาพูด
ปกติครับ
เหรอ ผมว่าโต้ตอบช้านะเพราะว่าเวลาผมปล่อยคำพูดปกติมันจะแค่3 วินาทีเอง รอคำตอบของคุณเวลาผมถาม เวลาเสียงมันเดินทาง3 วินาทีในการโต้ตอบ นะครับ ก็ถือว่าช้า ตกลงสรุปเลยนะเบาหัวไหมครับเอาให้แน่
เบาแล้วครับ
เบาแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหม จากที่คุณว่าคุณไม่เป็นอะไรนั่นแหละ ทำไมผมถึงรู้ว่าคุณจะเบาหัวนะนั่นนะเห็นได้ยัง ก็แปลว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะไม่รู้สึกตัว ไปหาเขาก็กินทาฉีดนั่นแหละ เห็นไหม อันนี้ไม่ต้องไปหาเขาแค่นี้คุณก็จะรู้สึกเลยโอ้ ไอ้ที่มันหนักหัวตึงหัวมึนหัวเนี่ยไม่รู้สึกตัวว่า แล้วทำไมลุงแต่ต้องรู้ทีนี้เห็นไหมครับ ถ้าลุงไม่รู้ลุงจะช่วยได้ยังไงทั้งนั้นนะ ลุงก็ต้องรู้ล่ะลุงถึงช่วยได้อะก็ต้องบอกไปรู้ล่วงหน้าให้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทีนี้ก็รอผลทางด้านตาเพราะว่าตากับสมองมันถึงกันมันเกี่ยวกับประสาทเกี่ยวกับสมอง ที่บอกเขาจะไป ผ่าตรงผ่าตาต่างๆนะถ้าหากว่ามันมองสว่างแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็หวังผลตรงนั้น แต่เดี๋ยวนี้เบาลูกตาไหมเบากระบอกตาไหมครับรู้สึกเบาไหม
เบาครับ
นั่นแหละเอาคำว่าเบานี่เป็นหลัก
เบาครับ
ผมจะรู้ผมจะเข้าใจที่ความต้องการของคนที่จริงมันดีขึ้นมา